จากคนที่มองว่าดีเซลแต่ก่อนโอ้ ดีเซลยังไงก็สู้เบนซินไม่ได้
ใช่
แต่เราย้อนกลับมาใหม่ครับตอนนี้ ยังไงก็สู้ดีเซลไม่ได้เพราะคันนี้ราคาเกิน BM คันหนึ่งครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ UNT บอกต่อผมธนภพทวีวงศ์สมบูรณ์ครับในคลิปนี้นะครับผมจะพาไปรู้จักกับลูกค้าท่านหนึ่งนะครับซึ่งมีความไว้วางใจกับ Isuzu มานานมากนะครับแต่ว่าพื้นฐานของลูกค้าคนนี้เนี่ยนะครับไม่ธรรมดาเลยต้องบอกอย่างนี้ อยู่กับ Isuzu มานานผูกพันมานานนะครับจนกระทั่งเข้าไปคลุกคลีเกี่ยวกับเรื่องของวงการการตกแต่งรถนะครับเรียกได้ว่าลงสนามชนิดที่เรียกว่าทำเวลาได้ดีที่สุด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โย
ครับผม
นะก็ขออนุญาตเรียกพี่โยเลย
ครับ
นะครับพี่โย วันนี้มีโอกาสได้มาที่อู่พี่ของพี่เนี่ยนะครับก็ผมเองก็ชื่นชอบมากนะครับชื่นชอบโดยส่วนตัวอยู่แล้วนะครับดูจากในนิตยสารจากหนังสือจากเว็บต่างๆนะครับถามเลยดีกว่าว่าอดีตพี่โย เข้ามาอยู่ในวงการรถนี่ได้ไงพี่
ก็เริ่มจาก ทำรถตัวเองอะครับ ก็ทำเล่นบ้างใช้ถนนใช้อะไรครับ
พี่โยนี่สายรถเบนซินหรือดีเซลพี่
เริ่มจากเบนซินครับ
เริ่ม จากรถเบนซินเหรอ
เบนซินครับ
สมัยยุคนั้นนี่กี่ปีที่พี่บอกได้ไหม
โห น่าจะใกล้20แล้วครับ
20แล้วเหรอ
ใช่ครับ
ยุคนั้นจะเป็นเครื่องยนต์อะไรพี่ที่ดังๆกัน
1G 7M ครับ
โอ้โหยุคนั้นเลยดอกเห็ดเครื่องดอกเห็ด
ใช่ครับ
7M J มายัง J
เริ่มมีครับ แต่ตอนนั้น
อ๋อ J เริ่มมาแล้ว
J แพง
อ๋อยังแตะไม่ถึง
ยังแตะไม่ถึงครับ
กลุ่มดีเซลนั้นเราก็เลยเหมือนกับไม่ได้ถูกมองเลยถูกไหมพี่
ไม่ได้มองเลยครับ
สมัยนั้นเอาแล้วทำไมพี่โยถึงผันตัวเองมาเล่นดีเซลพี่
ใช่ครับ พอหยุดไปสักพักหนึ่งแล้วก็มี Isuzu Common Rail ออกมาปี 05 ครับ ก็เริ่มมาแล้วก็เอารถไปใส่กล่องครับใส่กล่องแล้วเสร็จแล้วแบบ
ก่อน
Isuzu มาได้แน่ดูจาก หลายยี่ห้อที่ใส่กล่องแล้ว Isuzu แรงสุด
เอาแล้วตอนนั้นพี่เลิกของในส่วนของเบนซินเนี่ยพี่ยังจับเขาอยู่ไหม
ก็หลังๆก็ไม่ค่อยได้จับครับ
อ๋อก็เลยเริ่มผันตัวเองมาเรื่อยๆ
มาทำดีเซล
ตอนนั้นคือพี่เริ่มเล่นตัวแรกเนี่ยแล้วเอาไปลงสนามจริงๆหรือว่า มาวิ่งตามถนนจริงๆอ๋อวิ่งตามถนนเลยเด็กแว้นสายเด็กแว้น
ตอนแรกยังไม่ได้ลงครับ มาวิ่งตามถนน ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> แต่เราแว้นในสายใหญ่
ใช่ครับ
แล้วเริ่มทำอู่หรือยังพี่ตอนนั้น
ยังไม่ได้ทำครับ
แต่งเองอยู่เหมือนกันเอาแล้วพี่เอางบประมาณจากไหนยังไงเริ่มจากอะไรพี่
แต่งเองครับ ก็
สมัยก่อน
จากที่บ้านมั่งอะไรมั่งครับ แล้วก็
เริ่มทำจากรถเราเอง
ใช่ครับ
แล้วเริ่มผันเข้ามาเต็มตัวยังไงพี่หลังจากนั้น
ก็มันมีรถเพื่อนมาแบบ
ครับ
มาให้ลองทำครับ แล้วก็เลยเอาไปวิ่งลองวิ่งพวกเทพนครหรือว่า
นี่เริ่มลงสนามแล้ว
ใช่ครับ
โหกี่สิบปีพี่พอเริ่มลงสนามจริงๆเนี่ย
ก็เป็น10กว่าปีแล้วครับ12 ปี
ในตอนลงสนามนี่พี่ใช้เป็นรถดีเซลแล้วเหมือนกัน
ดีเซลครับ
คือเราทิ้งเบนซินแล้ว
ใช่ครับเป็น D-Max ปี
อ๋อ
05 เลยครับ
ผลงานเป็นไงพี่ช่วงแรกๆสู้ได้ด้วย
ก็เริ่มสู้ได้ครับ ก็สู้รุ่นคนที่โตๆได้ครับ
เริ่มขยับ
ใช่ครับ
เริ่มมีชื่อเสียงแล้วสิอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วพี่โยเริ่มหันทำอู่หรือยัง
ยังครับ
ยังอีกอยู่วงการแบบนี้กี่ปีแล้วพี่
2-3 ปีครับ แล้วก็ พอเริ่มวิ่งแล้วสู้ไม่ได้ก็เลยลองรื้อเครื่อง
เอาละมาแล้วทีนี้ของจริงนะเรารื้อเองหรือว่ามีคนช่วยเราทำหรือเปล่า
ใช่ครับ ทำเองหมดเลยครับเกี่ยวกับเครื่องยนต์ใช่ครับ
ทุกอย่างเหมือนกัน แล้วพี่โยเอาพื้นฐานพวก ความรู้เรื่องการรื้อเครื่องนี้จากไหนมาพี่
ก็เรียนมาด้วยอะไรด้วยครับ
อ๋อเรามาสายนี้อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ
คือชอบทางนี้มาอยู่แล้ว อ๋อก็เลยเริ่มรื้อเครื่องเปลี่ยน oversize ขึ้น
รื้อเครื่อง ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างผลงานในครั้งแรกในครั้งนั้น
ก็เริ่มสู้กับทุกคนได้แล้วครับผลัดกันชนะผลัดกันแพ้
ผลงานตอนนั้นใช้ชื่อว่าอะไรพี่
ก็โยกาลาดเลยครับ
โยกาลาตั้งแต่สมัย10 ปีมาแล้วด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
คันข้างหลังนี่คันนี้เลยเนี่ยสร้างชื่อเลยผลงานสร้างชื่อมากคันนี้เนี่ยเหลืออะไรเดิมๆบ้างพี่โย
ครับ คันนี้ก็ เหลือที่เดิมๆก็เครื่องครับ 4JJ
เหลือรหัสเครื่อง 4JJ ผมใช่ไหม
แล้วก็เกียร์ 3,000 VGS
โอ้นี่เกียร์เป็น
ที่อีซูยังรับไหวอยู่ครับ
ยังได้อยู่
ใช่ครับ
ที่เหลือล่ะ
ที่เหลือก็ทำหมดแล้วครับ
หมดเลยไม่เหลือเลย
หมดเลยไม่เหลือเลยครับ
body ก็ตีขึ้นมาใหม่หมด
body ก็สร้างขึ้นมาใหม่ครับ
คันนี้เคยวิ่งลงสนามได้กี่วิพี่ test
ที่วิ่งอยู่ 9.5 ครับ
9.5 โอ้โห
ในกติกา 3,000 โปรนะครับ
นี่กี่ปีเลยพี่คันนี้กี่ปีแล้ว
คันนี้สร้างมา 4 ปีแล้วครับ
คันนี้หมดไปเท่าไหร่คันเหลือง
คันเหลืองสร้างไปหมดประมาณรวมเครื่องรวมทุกอย่างอยู่หมดประมาณ 1.5 ล้านครับ
1.5 ล้าน
ครับ
ต้องใจรักจริงๆ
ใช่ครับ
พูดถึงคันขาวกันดีกว่า
ครับ
คันขาวนี่มีชื่อเรียกเขาไหมพี่
รถดีที่สุดครับ
ชื่อเขาดีที่สุด
ใช่ครับ
คันนี้ต้องบอกเลยว่าจริงๆมันเป็นรุ่นอะไรพี่
รถเป็น Highlander มาครับ
เอาแต่ทำไมมองเป็น Stealth อ่ะ
ก็มาแปลงหน้าเป็นสเทล
หล่อเลยหล่อเลยดูแบบไม่มีอะไรเลยถ้าปิดฝากระโปรงวิ่งเหมือนแค่ใส่ล้อใส่ฝากระโปรงดำๆนี่มองไม่รู้เลยนะพี่
ใช่ครับ เจ้าของรถไม่ชอบให้ยุ่งกับตัวรถนะครับ
อ๋อ
ให้คงอีสุไว้เหมือนเดิม
ภายนอกก่อนภายนอกทำอะไรที่เด่นๆเลย
ก็เบรกล้อ
เบรกนี่เท่าไหร่พี่
เบรก
เบรกนี่ใส่ของอะไร 600,000
600,000 ครับเอเลส monoblock
โอ้โหแท้ๆเลย
แท้ๆเลยครับ
เน็ตๆเลย
ใช่ครับ
ล้อ
ล้อก็เป็นของ R35 ครับ GTR สั่งสเปค
สั่งตรงมาเลย
ใช่ครับ
สเปคหลังนี่ตัวไหนพี่สเปคหลังนี่
11 นิ้วครับ
11ใช่ไหม
หน้า 10 หลัง 11
ดุมากพี่มันแบบยื่นมาอย่างกับรถถังเลย
ใช่ครับ
โหดมากโหดมากนะครับ
ยางก็สั่งสเปคเอาครับ
ยางก็สั่งเหมือนกัน
ใช่ครับ
ยางนี่เท่าไหร่พี่
ยางก็เกือบแสนแล้วครับ
แสนเนี่ย
ครับ
สุดจริงๆ
ครับห้องเครื่องก็เป็นเทอร์โบคู่ครับ
เห็นเทอร์โบแล้วดุมาก
ใช่ครับแล้วก็พวกเก็บห้องเครื่องเก็บรายละเอียดครับ
ใช่ใช่ไม่เห็นสายไฟเลยนะ
หัวสาย ไม่เห็นครับ
แล้วงานเดินท่อพี่งานเดินท่อใหญ่ๆ
เงินท่อก็เม้งซังครับ
ในเอาโหแน่นอนขานี้เขาไปทุกสนามนะ
เม้ง ใช่ครับ ใช่ครับไปทุกสนาม
<laughs> อยู่ไปกับพี่ด้วย
ใช่ครับ
เขาผูกไว้เยอะคืองานเขาเรียกได้ว่ามันเนียนจริงๆ
เนียนจริงๆครับ
แล้วเทอร์โบเซ็ตชุดนี้อะพี่
ก็เซตเองเลยครับ
ทำไมถึงเลือกเอาคู่นี้พี่ถึงเอาเทอร์โบคู่นี้
ก็ให้มันขับง่ายที่สุดแล้วครับติด boost เร็วไม่รอรอบกล่องก็ใช้มอนแม็ก ECU Shop ยังจูนใช้งานนะครับไม่เยอะมาก
ไม่เยอะมากนะ
เขาเจ้าของเน้นไม่เอาควัน
กี่วิคันนี้
ไม่ได้ลองครับ
ยังไม่ได้ลอง
ใช่ครับคันนี้ไม่กล้าลองครับเพราะว่า
<laughs>
เห็นของแล้วมันไม่กล้าเอาไปลองครับ
เนอะพี่นะ
ขับยังไม่ค่อยกล้าขับเลยครับเพราะคันนี้ราคาเกิน BM คันหนึ่งครับ
ภายในกันบ้างดีกว่าพี่หล่อๆนี่ต้องภายในนี่หมดอะไรไปบ้าง
ก็พวกเบาะพวกพวงมาลัยพวกคอพวงมาลัยแล้วก็พวก
ครับ
เกจวัดต่างๆครับ
เบาะนี่เท่าไหร่พี่
เบาะก็ประมาณ ถึงเบื้องไทยก็เกือบ600,000นะครับรวมของแต่งประมาณ3 ล้านครับ
3 ล้านไม่รวมราคาตัวรถใช่ไหม
ไม่รวมตัวรถครับ
โอ้โห สุดยอดจริง โชว์ทุกสนามเลยเนี่ยคันนี้
ก็ไปตลอดครับ
แล้วถ้าจะติดต่อจะไปให้ไปโชว์เนี่ยต้องทำไงพี่
ก็ติดต่อมาเลยครับ
บอกพี่โยนี่แหละ
ใช่ครับ
สุดยอดเลยแล้วเจ้าของเขาแล้วแต่เลย
เพราะว่ารถอยู่นี่แล้วครับเจ้าของไม่เคยกลับบ้านเลยครับ
ไม่กล้าเอากลับ
กลับครับนานๆที
อ๋อ แหมเห็นแล้วเรารู้สึกว่าการแต่งรถนี่ มันเป็นชีวิตจิตใจพี่โยไปแล้วนะ
ใช่ครับ
ณวันนี้เนี่ยมองวงการของรถยนต์บ้านเราเป็นไงบ้าง
วงการรถยนต์ก็พัฒนาไปไกลมากแล้วครับ จาก
ในกลุ่มดีเซล
ในกลุ่มดีเซลจากคนที่มองว่าดีเซลแต่ก่อนโอ้ ดีเซลยังไงก็สู้เบนซินไม่ได้
ใช่
แต่เราย้อนกลับมาใหม่ครับตอนนี้ ยังไงก็สู้ดีเซลไม่ได้
ต้องใช้คำพูดกลับกัน
ใช่ครับ
สมัยก่อนเขามองว่าแต่งรถดีเซลเนี่ยควันต้องดำกลบตูดเลยแต่สมัยนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วพี่
ควันต้องดำใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
มันแรงได้แต่ควันไม่ดำด้วย
ควันไม่ดำ
นี่มันทำได้จริงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่แล้วเริ่มเห็นเยอะด้วย
ใช่ครับ
เนาะ อนาคตครับพี่โยมองภาพของ อู่ของเราเป็นยังไงบ้างจะทำเป็นศูนย์หรือว่าทำอะไรใหญ่มากกว่านี้ไหมต้องถามนิดนึง
มันก็จะเน้นพวกรับพวกช่วงล่างเซ็ตโช้คเซ็ตอะไรแล้วครับ
คือเราทำนอกเหนือจากเครื่องยนต์แล้ว
ใช่ครับ
คือเราก็ยังทำอยู่ปกติเนี่ยในสายถนัดเราคือเครื่องยนต์
ทำปกติครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับแต่ว่าในอนาคตคือแต่ปัจจุบันนี้ก็ทำอยู่ใช่ไหมครับพี่ช่วงล่างทำอยู่
ใช่ครับ ช่วงล่างทำอยู่ครับ
แต่ว่าเราจะในอนาคตพี่จะวางตลาดนี้ให้กว้างขึ้น
ใช่ครับพวกโช้คพวก SUV พวก
อ๋อ
PPV พวก MU-X พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
กลุ่มนี้ก็เริ่มเป็นกลุ่มใหญ่สำหรับเราแล้ว
ใช่ครับเริ่มมีลูกค้าเยอะมากแล้วครับ
แล้วเรื่องรถเบนซินนะทุกวันนี้ยังทำอยู่ไหมพี่
ไม่ค่อยได้ทำครับ
ไม่ค่อยได้ทำนะ
เพราะลูกค้าส่วนมากจะเปลี่ยนเป็นดีเซลหมด
จากเบนซินก็มาเป็นดีเซลแล้วด้วยโอ้โหเยี่ยมเลยแล้วรถใหญ่ๆพี่ทำไหมนอกเหนือจากรถเล็ก
ดีเซลหมดครับ ก็เริ่มพวกทำพวก6ล้อนะครับรถสไลด์
ไปสายนั้นด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่ากลุ่มนี้ก็ต้องใช้กำลังเครื่องยนต์เหมือนกัน
ใช่ครับ
มีคอนเซปต์ต่อไปไหมพี่คอนเซปต์ต่อไปที่จะแต่งแบบมาอย่างเงี้ยอย่างคันเหลืองคันขาวเนี่ย
เดี๋ยวครับมันจะมี2020ครับ
ตัว2020คันนี้วางคอนเซปต์ไว้ประมาณไหนพี่
ก็เยอะของแต่งเยอะครับ
เยอะเหมือนกันแล้วมองพวกกลุ่มรถที่ใหญ่กว่านี้ไหมพวก PPV
MU-X ครับ
MU-X ผมเนี่ย
ใช่ครับ
มองภาพไว้ไหมพี่
ก็มองนะครับ
มองอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของวันนี้ที่ผมมาเจอพี่เพราะว่าพี่โยเนี่ยตัดสินใจ
ซื้อ
เลือกที่จะเอา All New MU-X รุ่นใหม่ของเรา
ใช่ครับ
คันนี้มากับพร้อมตัวท็อปเลย
ครับ
3,000 Ultimate ตัวท็อปผม
ครับ
นะครับฟังก์ชันเป็นยังไงบ้างพี่เห็นฟังก์ชัน
โอ้เห็นฟังก์ชันแล้ว BM X5 ครับ
คันนี้พี่โยมวางแผนไว้ประมาณไหนครับ
ก็ ใส่ล้อใส่เบรก
ล้อเบรกมาแน่นอนโช้ค
โช้ค กล่องครับ
กล่อง
ครับ
เอาแค่พื้นฐานก่อน
ใช่ครับห้องเครื่องยังไม่ยุ่งครับ
ยังไม่ยุ่งนะ
เพราะว่า Isuzu ตัวนี้3,000สมรรถนะเครื่องดีอยู่แล้วครับ
ครับทำไมถึงเลือกเป็นอึ้งวันไต่พี่ต้องถามก่อน ต้องบอก
สนิทกับ
ผู้จัดการ
ผู้จัดการมานานแล้วครับ
บอกชื่อได้บอกชื่อได้
จิรายุทธ
อ๋อพี่จิรายุทธคนนี้น่ารักมากเลยนะ
ครับ
หลังจากนี้ลองใช้ไปเนี่ยเดี๋ยวไม่แน่เราจะอาจจะทำคลิปอีกทีว่าพี่มีการใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะหลังจากเราใช้งานไปแล้ว
ครับ
พี่จะทำเพจทำอะไรด้วย
ใช่ครับ
นะครับจริงอยากให้พี่ฝากเพจฝากอะไรกับ
ก็เพจก็โยกาลาดมหาชัยเลยครับ
รายการเราด้วย พิมพ์ search ขึ้นเจอเลย
เจอเลยครับ
Facebook
แล้วก็โยกาลาดมหาชัยครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
คือใช้ชื่อเดียวกัน
ใช่ครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยอุตส่าห์มาให้ข้อมูลมาสละเวลาให้เรานะครับ
ครับ ครับ ครับผม
ก็ขอบพระคุณด้วยที่เลือกซื้อ Isuzu
ครับ
นะครับเลือกอึ้งวันไต่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับรบกวนเวลาเท่านี้ครับขอบคุณพี่โยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับ ครับครับ
เป็นไงบ้างครับกับรถ2คันที่พาไปชมนะครับหลายๆท่านคงจะว้าวพอๆกับผมเลยนะครับก็ให้เห็นว่าขนาดช่างแต่งรถฝีมือระดับนี้เลยนะครับยังเลือกความไว้วางใจให้กับ Isuzu ของเรานะครับก็ต้องคอยติดตามรอชมผลงาน ของเขาอีกทีนะครับว่าจะมาในรูปแบบไหนได้อีกนะครับก็ฝากช่องทางการติดต่อด้วยแล้วกันนะครับตรงนี้เลย นะครับแล้วคอยติดตามนะครับว่าเราจะพาไปชมที่ไหนกันอีกมีมาเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับฝากด้วยนะครับ Isuzu อึ้งวันไต่ความมั่นใจที่ต้องบอกต่อขอบคุณครับ